ไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับผม เราใช้เครื่องตัวเล็กนะครับผมเป็น Crankshaft Position Sensor นะครับผม
มองไม่เห็น
แล้วก็ Sensor A นะครับผม เดี๋ยว ไป โอเค
ซูมไม่ได้
นี่ไฟเครื่องยนต์ตรงนี้ไฟเครื่องยนต์ตรงนี้โชว์นะครับผม ดูสตาร์ท สตาร์ทเครื่องเด้อ สตาร์ทเครื่องเด้อ โอเคเรียบร้อยครับผม หากท่านใดครับผม แวะมาใช้บริการนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมต่างๆครับผมสอบถามเซนโต้ได้นะครับแวะมาเยี่ยมชมเซนโต้ได้นะครับผม Sandto Shop อยู่ที่อำเภอบางปะกงฉะเชิงเทรานะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้เซนโต้ด้วยนะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ